สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 7 สิงหาคม 2565 นะครับ สำหรับลาวสตาร์วันนี้ก็คือหวยลาวนะครับ ออกวันที่ 7 วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ สีแดงแสบตาสดใส นะครับสดใสเลยนะครับ ก็ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชม ทุกคลิปทุกคลิปเลย แล้วก็กดถูกใจให้กำลังใจช่อง vip tammada ทุกๆคลิปเลยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเมื่อวานนี้ออก 18539 นะครับ เข้า 39 นะ รูด หรืออะไรเมื่อวานนี้ เข้า39ตรงๆเลย ไม่ต้องกลับเลย39เป๊ะเลย เน้นที่1กับ3มา3เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับเมื่อวานนี้นะได้เฮได้กรีดกันนะครับ วันนี้ก็มาชมอีกกันแล้วกันนะครับแล้วก็พิจารณาด้วยนะ ถ้าไม่ชนไม่ชอบไม่ อะไรก็ไม่ต้องจัดนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเงินทุนเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เรามาพิจารณาเลยนะครับ แนวทางวันนี้ก็จะมาวาง ให้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะ ลาวสตาร์นะครับของวันที่7เดือนสิงหาคมนะครับวันอาทิตย์1 2 3นะครับเน้นที่1กับ2ตัวกันคือ3นะ มีอะไรบ้างคราวนี้เน้นที่1นะครับ1771นะครับ1881นะครับ1991นะครับ คราวนี้2นะครับ2อะไร7227 8228 9229ครับ คราวนี้ตัวกันนะครับตัวกันนะ3773 8338 9339นะครับ ส่วนตัวรองนะครับรองนะครับรอง1551 2552 3553แถมให้อีกกันไว้หน่อย10 20 30นะครับ รูดใครจะรูดใครไม่มั่นใจในคู่เจาะก็รูดเราครับ1กับ2นะครับประมาณนี้ ตัวกันคือ3นะ พิจารณาดูนะครับชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ลาวสตาร์วันนี้ก็มีเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ